ในอำเภอกุมภวาปีได้นำหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน พร้อมด้วยชาวตำบลเสอเพลออำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี กว่า สองร้อย คน ทำกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานประจำเดือนนี้
เราได้ดำเนินการจิตอาสานะครับในหมู่บ้านในชุมชนในที่สาธารณะมาแล้วเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าครั้งนะครับเริ่มแรกนะครับเราได้นำพระปณิธานของในหลวงรัชกาลที่สิบพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้มาเป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนจิตอาสาของอำเภอกุมภวาปีของเราเมื่อเกิดเหตุหรือว่ามีสิ่งที่ไม่ปกติเกิดขึ้นในชุมชนหรือในหมู่บ้านเนี่ยบุคคลเหล่านี้นะครับออกมาทำหน้าที่บริการสาธารณะเราทำความดีด้วยหัวใจครับ
กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เป็นดังจุดเริ่มต้นที่ปลุกจิตสำนึกของการเป็นผู้เสียสละต่อส่วนรวม ที่นี่เริ่มต้นที่กลุ่มผู้นำ ทำเป็นตัวอย่าง รวมตัวกันทำจิตอาสา และสร้างแรงศรัทธาให้กับผู้พบเห็น จากนั้นตามด้วยชาวบ้านที่เห็นถึงความเสียสละนี้ สอดประสานความร่วมมือ ทำงานช่วยกัน จนกลายเป็นพลังแห่งความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่ในชุมชน
มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เกิดอุทกภัยวาตภัยต่างๆ อย่างเช่นไปสร้างบ้านให้ผู้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย เราเราก็รวมกันจิตอาสากับท่านกำนันกับผู้ใหญ่บ้าน
คือเป็นการปลูกฝังปลูกฝังในความรับผิดชอบในการเป็นส่วนร่วมของชุมชนในการรักษาสิ่งที่มันเป็นสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านหนึ่งเราจะปลูกฝังตั้งแต่เยาวชนก็คือลูกหลานเพราะมันจะพยายามทำสะอาดให้เดินสะดวกนะครับโดยจะปลูกฝังจากเขาเขาเห็นกำนันทำเขาเห็นลูกชายผมทำเขาก็เริ่มมาเก็บขยะช่วย
ก็ดีใจครับที่เห็นโครงการพระราชดำริโครงการจิตอาสาครับมีความร่วมมือกันมีความใกล้ชิดกันได้สร้างกิจกรรมร่วมกันเป็นผลดีที่สุดครับในในส่วนนี้
ชาวอำเภอกุมภวาปีได้ร่วมกันสร้างแบบอย่างที่ดีของการเป็นผู้เสียสละช่วยกันทำกิจกรรมเล็กๆภายในชุมชน ขยายผลจนเป็นกิจกรรมจิตอาสาที่ยิ่งใหญ่ก่อเกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน ส่งผลให้อำเภอกุมภวาปีมีจิตอาสามากถึง สามหมื่น คน และทำกิจกรรมจิตอาสามามากกว่า สองพันห้าร้อย ครั้ง
เราทำความดี เราทำความดีเพื่อชาติเพื่อชาติศาสนาศาสนาและพระมหากษัตริย์และพระมหากษัตริย์